น้ำ
น้ำอาบน้ำ ไปไหนเนี่ยอาบน้ำไปหาปลามา
ไปหาปลาอยู่ใส่
ผู้ใดมาคุณน่ะ
ยิบตาก่อน
มันตามหา
ยิบตายิบตาก่อนเดี๋ยวปิดตาของมาให้มีของมาเซอร์ไพรส์มีของมาเซอร์ไพรส์แค่ถ่ายวิดีโอ
มีเสื้อผ้าไหมอ่ะ
ไม่ใช่ฮะ เอา
เอาเสื้อผ้าให้เราใส่
เอามา
กลายเป็นคลิปไวรัลสุดน่ารักคุณผู้ชม เรียกว่าเป็นคลิปเนี่ยที่คุณผู้ชมเนี่ยให้ดูไปเมื่อข้างต้นเนี่ยก็จะเป็น แบบว่า คุณพ่อคุณแม่ มาเจอลูก แต่ต้องบอกว่าการมาเจอกันเนี่ยมันมีคุณค่าคุณผู้ชม เพราะครอบครัวเนี้ย ลูกคนเนี้ยคุณผู้ชมที่แกแต่งตัวมอมแมมเนี่ย แกไม่เจอพ่อแม่เนี่ย ในรอบกว่า ยี่สิบ ปีคุณผู้ชม เรียกว่างานนี้เนี่ยเป็นคลิปต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยก็งงๆเนาะเพราะเหมือนว่า พี่น้องเขาเนี่ยเหมือนว่าเดินไปทักทายเฮ้ยทำอะไรเจ้าตัวก็บอกว่าจับปลาอยู่เป็นภาษาท้องถิ่นนะคุณผู้ชมก็เหมือนเจ้าตัวเนี่ยลงไปจับปลาเนื้อตัวเนี่ยมอมแมมเลยคุณผู้ชมก็มีการกอดมีการหอมกันกับพี่น้อง แต่ปรากฏว่าพี่คนดังกล่าวแล้วก็ มีการเซอร์ไพรส์เจ้าตัวบอกว่ามานี่สิ มานี่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์มีอะไรจะให้ดูคุณผู้ชม แต่ต้องบอกว่า กว่าที่เจ้าตัวเนี่ยจะงงนะเจ้าตัวเหมือนงงใช่ไหมคุณผู้ชมก็มีการเดินไปเดินไปเดินไป ปรากฏว่า ไปจนรถนะคุณผู้ชม ไปถึงรถ เจ้าตัวเนี่ยเหมือนอึ้งไปเลยคุณผู้ชม พอเห็นภาพข้างหน้าของตัวเองเนี่ย ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ย อึ้งไปเลยฮะ แล้วก็มีการก้มกราบผู้เป็นพ่อคุณผู้ชมแล้วก็มีการกอดกัน แล้วก็มีการทักทายผู้เป็นแม่ เรียกว่าเป็นคลิปที่ซึ้งมากๆคุณผู้ชมเพราะต้องบอกว่าโมเมนต์การคนเราเนี่ยคุณผู้ชม ไม่เจอพ่อแม่มาเนี่ยยี่สิบปี ต้องบอกว่ายี่สิบปีเนี่ย โห ความรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราแค่ดูคลิปเนี่ย โหเราก็ซึ้งตามแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม แต่อย่างหนึ่งที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาโฟกัสเนี่ยก็คือ ลูกเนี่ยแม้จะแต่งตัวมอมแมม แม้สภาพเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชม บางคนเนี่ยเขาอาจจะรังเกียจ แต่กับครอบครัวเนี่ยเขาไม่รังเกียจคุณผู้ชม ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย ยังมีความรักดีๆให้ต่อลูก พ่อแม่พี่น้องก็ยังมี ความรักดีๆให้แก่น้องและก็พี่ชาย ต้องบอกว่า คลิปดังกล่าวเนี่ย เรียกน้ำตาให้แก่ชาวเน็ตได้เป็นอย่างดีคุณผู้ชมและต้องบอกว่าครอบครัวดังกล่าวเนี่ย เป็นครอบครัวที่อบอุ่น คลิปที่เราเห็นไปเมื่อข้างต้นเนี่ย เป็นแค่น้ำจิ้มคุณผู้ชม เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนาทีที่ หนุ่มคนนี้เนี่ยแต่งตัวมอมแมม เจอพ่อกับแม่เขาเนี่ย เจ้าตัวเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไง เราไปทิ้งท้ายคลิปซึ้งๆนี้กันต้องบอกว่าครอบครัวนี้ น่าชื่นชมเป็นอย่างมากครับผม
นี่
เนี่ย
บ่ได้ ปิดไปกัน
เนี่ยมันไม่
อย่าบอกหนึ่ง
แกบอก
หนึ่งสอง
น้อง ว่ามันครับ จะว่าจังได นี่คืออะไร โอ้ย ไอ้ปลาได้ บ่ได้หับไปมา ก็กันเงินกันว่าเอ้ย แม่ ยายเว้ย ยายเว้ย
ให้ยังว่าต้องให้
อืม อืม